สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ สตรีมยาส แบบฟรีๆนะครับผม โดยปกติแล้วการ สตรีมยาส เนี่ยหนึ่ง Gmail หนึ่ง อีเมล มันจะไลฟ์ได้แค่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเดือนต่อ Gmail นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ไลฟ์ได้ตลอดเดือนตลอดชีพตลอดชาติเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมีวิธีการยังไงนะครับผม เราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกคนหรือว่าพี่ๆทุกคนที่กำลังจะทำนะครับ ให้ลบ Google Chrome ออกจากเครื่องของเราก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำแบบละเอียดเลยนะครับผม แต่คลิปก็อาจจะยาวหน่อยนะ โอเคปุ๊บ ผมก็จะปิดการใช้งานของผมนะครับ อ่า อ่า โอเคนะฮะ ทีนี้ผมก็จะเข้าไปที่ Play Store อ่า แล้วก็จะค้นหา อ่า Google Chrome นะ อ่า อ่า ทีนี้ผมก็จะแตะเข้าไปปุ๊บ อ่า มันจะบอกว่าให้ถอนการติดตั้งนะฮะ นะฮะ ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ต้องถอนการติดตั้ง Google Chrome ให้ได้นะครับผม ถ้าถอนการติดตั้งไม่ได้ มันจะไม่สามารถทำได้อย่างที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ตอนนี้คือมัน มันสามารถลบออกได้แล้วนะครับ เราก็อัปเดตได้เลยนะครับ อ่า โอเค เราก็โหลดมาใหม่นะครับผม ก็คือหลักการง่ายก็คือลบ Google Chrome ทิ้งนะครับผม แล้วก็โหลดมาใหม่นะครับ โอเค ออกจากตรงนี้ไปนะครับ ผมก็จะไปเข้า Google นะครับผม Google นะครับ นะฮะ เข้า Google แล้วก็แตะไปที่รูปของเรา แล้วก็เลื่อนขึ้นมาจนสุดนะฮะ ทุกคนจะเห็นคำว่าเพิ่มบัญชีอื่นนะครับ แตะเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ ที่สำคัญนะครับ ทุกคนต้องมีเมลนะฮะ เมลหน้าที่นี้ก็คือเป็นเมลใหม่ของเรานะครับ นะ อ่า เข้ามาตรงนี้นะฮะ ก็คำว่าสร้างบัญชีนะครับผม อ่า โอเคนะ ผมจะบอกมาถึงจุดนี้นะ เพราะว่าผมไม่สร้างบัญชีนะครับ เพราะว่าผมมีบัญชีที่ผมเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะ ก็เป็นบัญชีผมสมัครตรงนี้แหละ อืม สร้างบัญชีใหม่ขึ้นมานะครับผม ถ้าสมมติว่าเมลนี้มันหมดอายุ ยี่สิบ ชั่วโมงไปแล้ว ก็กลับมาแล้วก็สร้างเมลตรงนี้ใหม่นะครับผม อย่าลืมนะ ลบ Google Chrome ทุกครั้งที่จะสร้าง Gmail ใหม่นะครับ อ่า สร้างบัญชีตรงนี้ โอเคนะฮะ นะครับผม แล้วก็นำบัญชีจากตรงนี้ไปเข้า Google Chrome ตอนที่เราโหลดมาใหม่ๆนะครับผม อ่า โหลดมาเสร็จ เราก็เอาบัญชีใหม่เข้าใน Google Chrome นะฮะ โอเค เราไปดูวิธีต่อไปกันเลยครับ นะฮะ เราจะออกจากตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้นะครับผม เราก็ อ่าสมมติเราสร้างบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับผมบัญชีใหม่นะครับผมย้ำว่าเป็นบัญชีใหม่นะครับผมบัญชีนั้นๆหนึ่งบัญชี เท่ากับ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับผมสามารถไลฟ์ สตรีมยาส ได้หนึ่งอ่ายี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งอีเมลนะครับผมนะฮะทุกครั้งที่สมัคร Gmail ก็ต้องลบ Google Chrome ทุกครั้งนะครับอ่าทีนี้ผมก็จะเข้าไป Google Chrome นะหลังจากที่เรามีเมลใหม่เรียบร้อยนะครับผมอ่าปุ๊บ อ่ายอมรับและทำต่อ อ่าถัดไป นะฮะเห็นตรงนี้นะครับผม ตรงนี้แหละสำคัญนะฮะเข้ามาเราก็เลือกเมลของเรานะฮะปุ๊บเราก็แตะเข้าไป นะฮะเราก็เลื่อนหาเลยเนี่ยอันนี้คือเป็นเมลของผมนะตัวนี้ที่ผมสร้างเมื่อกี้เองนะครับผม นะฮะแตะเลยครับปุ๊บ นะฮะเนี่ยอันนี้นะครับผมเราก็ได้สี่ตกลงนะครับผมโอเค นะฮะตรงนี้คือให้ใส่บัญชีใหม่นะ โอเคนะครับเราก็แตะคำว่าค้นหาหรือพิมพ์นะครับปุ๊บ เราก็พิมพ์คำว่า สตรีมยาส เข้าไปเลยนะครับผม S T R E A M R Y นี่ครับผมมันขึ้นมาแล้วฮะปุ๊บแตะเลยครับ อ่า ตรงนี้นะครับผม คำว่า สตรีมยาส เนาะ นะครับเราก็แตะเข้าที่ สตรีมยาส นะครับปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับผม นะฮะ พอแตะเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นในตัวเขียวๆข้างบนเราก็แตะไปเลยครับปุ๊บ เห็นไหมครับผมตรงนี้มันจะให้เราใส่อีเมลของเรานะครับผม เมลของเรานะครับผมเมลณที่นี้ก็คือเมลใหม่ของเรานะครับผมก็จะใส่ไปเลย R H H K K ห้า สี่ สี่ สาม สอง มันต้อง at แล้วก็ gmail อ่า com โอเค let's go ก็แตะตรงเขียวๆเลยนะครับผม นะถ้ามันขึ้นมาบอกอย่างนี้นะครับผม นะฮะมันบอกว่ารหัสหกหลักนะผมอ่านอังกฤษไม่เป็นนะฮะแต่ว่าผมทำแบบนี้บ่อยนะ นะครับผมให้เราออกจากหน้านี้นะครับผมให้กดปุ่มโฮมออกไปเลย นะครับผมกดออกไปเลยนะครับผมทีนี้เราก็ไปดูที่ อีเมลของเรานะฮะ Gmail ของเราเลยนะครับผม นะฮะเนี่ยตัว M อันนี้นะครับผมปึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวปึ๊บ นะฮะเราก็ อันนี้ผมอันนี้คือมันอยู่ในเมลของซองของผมนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปหา อันไหนที่ผมสมัครเนี่ยนะครับผม เค เค นี้ปุ๊บ นะเห็นไหมครับผมเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับผมนะผมเข้าไปปุ๊บ เนี่ย อันนี้คือรหัสนะครับผมหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่หกนะฮะอ่าโอเคผมจะออกเลยปุ๊บ ผมก็จะเข้า StreamYard เหมือนเดิมเข้า Google Chrome แล้วนะฮะปุ๊บ อ่าอ่าเราก็ใส่รหัสไปเลยนะครับผมหนึ่งหกหนึ่งเก้า สี่หกนะฮะ อ่าโอเค เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดอันนี้ไปเลยปุ๊บ นะฮะแล้วก็เราก็เราจะไลฟ์ผ่านอะไรผ่าน Facebook ผ่านผ่านอ่าเพจหรือว่าผ่านอะไรหลายๆอย่างนะฮะแต่เราจะไลฟ์ผ่าน YouTube เราก็แตะไปที่ YouTube ปุ๊บ อ่าแล้วทีนี้อันนี้ก็เป็นตัวที่โคตรสำคัญนะฮะตรงนี้ให้เรายืนยันบัญชีหรือว่าเมลของช่องเรานะไม่เกี่ยวกับเมลใหม่นะครับ ให้เอาเมลของช่องเราที่จะไลฟ์เก็บชั่วโมง ให้แตะอันนั้นนะครับผมอ่าสมมติผมจะแตะอันนี้เนาะ สมมติว่าอันนี้เป็นเป็นเมลหลักของผมปุ๊บ อ่าพอเรายืนยันบัญชีเสร็จนะครับผมมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับผม ก็ให้เราแตะอันเขียวๆอันนี้ไปเลยนะครับปุ๊บ แล้วเราก็เลือกช่องของเราเลยตรงนี้นะครับแตะปุ๊บ นะอ่าเตรียมตัวขึ้น StreamYard ได้เลยนะครับผมทีนี้ แล้วทีนี้นะครับผมก่อนจะขึ้น StreamYard นะฮะให้ทุกคนสังเกตสามจุดข้างบนนะฮะแตะปุ๊บอันนี้แล้วก็คำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่แตะตรงนี้มันจะไลฟ์ StreamYard มันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับผมแต่ถ้าเราแตะคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป มันก็คือไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับผม นะฮะผม ให้แตะเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับผมอ่าอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมมาถึงตรงนี้นะฮะให้แตะไปเลยนะครับผม ปุ๊บนะฮะมันก็จะเป็นหน้าเล็กแบบนี้เนาะ อ่าเราก็ยืนยันไปเลย นะฮะเราก็แตะเลยเขียวๆนี้ปุ๊บ นะเราก็แตะ อ่าโอเคมันขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงนี้ ก็ใส่ชื่อในการที่จะไลฟ์ของเราสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ อ่ามาช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าผมก็จะใส่ เอช เอช เฉยๆนะแล้วก็โอเค background นะฮะ นะฮะอ่า ทีนี้นะครับผมก็ แตะตรงนี้เลยนะครับผม นะฮะอ่าปึ๊บ เราก็อนุญาตนะครับ
จังหวะนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่า อ่าไมค์มันไม่บันทึกเสียงนะครับ อ่าเพราะว่าเราอ่าจะเข้าสู่การสตรีมยาร์ดนะครับผมอ่า ถ้าเข้ามาถึงจุดจุดนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการ อ่าเสร็จสิ้นนะครับผมในวิธีที่ผมบอกวันนี้ก็คือจะ อ่าบอกวิธีการของ อ่า การไลฟ์สดนะครับผมเก็บชั่วโมงนะหนึ่ง Gmail จะไลฟ์ได้แค่ อ่ายี่สิบชั่วโมงต่อเดือนนะครับผมแต่วันนี้ผมจะบอกเทคนิคในการที่ใช้ Gmail หรือว่าไลฟ์สดตลอดเดือนเลยนะครับผมก็ไปเปลี่ยนอีเมลเอานะครับผมอันนี้ก็ที่ผมทำไปอยู่ก็มันเป็นอ่าขั้นตอนการเข้า อ่าไลฟ์สดเนาะโอเคครับผมที่เหลือก็อ่าผมหวังว่าทุกคนก็อาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับผมอันนี้มันก็เป็นหน้าของการไลฟ์สดนะครับผมโอเคครับผมสำหรับการที่เปลี่ยนเมลนะครับผมหนึ่งเมล นะฮะยี่สิบชั่วโมงนะครับผมใช้ได้ ตลอดเดือนนะครับผมแต่ถ้าพี่ๆทำเหมือนที่ผมบอกใช้ได้ตลอดเดือนนะครับผมเปลี่ยนเมลไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมนะครับผมลบ Google สร้างบัญชีเมลใหม่นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะฮะสวัสดีครับ